ดีไหม
ดีสิ โห สีแบบ
แล้วมันก็ปิดหงอกด้วย
วันนี้จะย้อมอีกสีหนึ่งของเซอังเมโอริก็คือ 7S น้ำตาลบรอนซ์ทองค่ะ
ถ้าใส่ไข่ก่อน
น่าจะสวยอยู่ บุกข้างหลังเยอะเลยเหรอพี่เล็ก
เกือบเต็มเส้น
โอ
เหลื
้
อประมาณนิดเดียว
นี่ดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากย้อมออกมาแล้ว นี่นะครับ จะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ นี่นะครับ ก็ เพราะว่าสีประมาณ1กล่องเนี่ย ถ้าเราผมยาวมากเนี่ย
ต้องสองกล่อง
มันจะเอาไม่อยู่นะครับ กล่องเดียวต้องมี 2กล่อง
ต้องสอง
แต่ถ้าเกิดว่า
ต้องสองกล่อง
อยากจะใช้แค่กล่องเดียวก็ผม
กล่ องเดียวประหยัดมาก
กล่องเดียวสีมันจะติดไม่เยอะมาก ก็ต้อง มี2วิธีคือไม่ใช่2กล่องก็คือผมสั้นลง จะตัดผมสั้นหน่อยให้มาสัก บ๊อบบ๊อบเลยหูมีนิดนึง กล่องหนึ่งนี่เอาอยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไร นี่ครับ อีกทีนึงนะครับ ให้ดูอันนี้ก็คือ อันนี้เราย้อมกับตัวนี้นะครับ เซอังเมโอริ สีน้ำตาลบอลทองนะครับ เบอร์ 7S นะครับ อันนี้ เห็นก็ว่าเป็นสมุนไพรด้วยนะครับผม แล้วก็ ไม่ได้มีสารเคมีมาก ราคากล่องหนึ่งก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าด้วยชื่อชั้นของเป็น เกาหลีนะครับ ก็คุณภาพระดับเกาหลี
เขามานั่งตรง เขาเหมือนกับไอ้อะไรอะเครื่องตรงข้างเขาเข้ามา
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงสภาพสีตอนนี้ออกมา
สีเหมือนเนี่ยตรงปกเลยอ่ะ น่ะคือเนี่ยนี่คืออันนี้เนี่ยตรงเห็นไหมตรงปกเลย
ข้าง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 ๆเขาต้องดูข้างๆเนี่ยลายไม่ลายข้างลายข้างนี้ไง
นี่ใช่ไหมพี่เนี่ย นี่
เออเออที่เขาเปรียบเทียบไงเออสวยเลย
เนี่ย เนี่ยสีตรงปกเลย เห็นปะ
ดีไหมลอง
ดีสิโห สีแบบ
<laughs> นะแล้วมันก็ปิดหงอกด้วยเออไม่น่าเชื่อว่าออกสีจะได้ปิดหงอก
สวยอะแบบสวยมากเลยอะสีแบบติดแบบแจ่มเลยอะ
อ่า นะ
สีตามนี้เลยนี่เนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่อันนี้นี่ตรงปกเด๊ะ
อืม
นี่ดูเลย สวยแบบสวยตรงปกไม่มี เมคเลยอะไม่เฟกเลย
แต่
ใจกลาง
ถ้าคนผมดำ